วันนี้เงินเข้าแล้วนะ บัตรคนจนคนละ 1,000 บาท พรุ่งนี้เตรียมรับเงินอีก สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้ เงินอะไรและใครมีสิทธิ์ได้รับบ้าง ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ในวันนี้นะคะวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 นะคะพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรคนจนนะคะ ก็ได้รับเงินเข้าบัตรคนจนคนละ 1,000 บาทแล้วนะคะ ซึ่งก็โอนให้ตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะ ก็ได้รับเงินกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คนละ 1,000 บาทนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็คือเงินของโครงการเราชนะนะคะ ที่ทางครม.ได้อนุมัติจ่ายเพิ่มให้อีกคนละ 2,000 บาทนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็เป็นการจ่ายเงินให้งวดแรกนะคะจำนวน 1,000 บาทนะคะ และก็จะได้รับเงินอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นงวดที่ 2 นะคะ ในวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 อีก 1,000 บาทนะคะ รวมแล้วก็จะได้รับอยู่ที่คนละ 2,000 บาทนะคะ ซึ่งก็มีพ่อแม่พี่น้องบางท่านนะคะ ที่ได้รับเงินเข้าบัตรคนจนอยู่ที่คนละ 675 บาทถึง 700 บาทนะคะ ซึ่งใครที่ได้คนละ 675 บาทหรือว่า 700 บาทนะคะ ทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็จะรีบทำการโอนเงินส่วนที่เหลือตามเข้ามาให้อีกนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็จะได้รับครบคนละ 1,000 บาททุกคนนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะกลุ่มผู้ที่ได้รับเงินผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ ก็ได้รับเงินในวันนี้เช่นกันนะคะ คนละ 1,000 บาทนะคะ ก็อย่าลืมนำไปรูดซื้อสินค้ากันได้เลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 22 พฤษภาคม 2564 นะคะ ก็จะมีเงินเข้าบัตรคนจนอีกนะคะ ก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้ด้วยนะคะ เงินส่วนนี้นะคะก็จะเป็นเงินของผู้พิการนะคะ ก็จะได้รับเงินเข้าบัตรคนจนเพิ่มเติมอีกคนละ 200 บาทนะคะ ซึ่งคนที่ได้สิทธิ์นี้นะคะ นั่นก็คือคนพิการที่มีบัตรคนจนเท่านั้นนะคะ ก็จะได้รับเงินในวันพรุ่งนี้อีก คนละ 200 บาทนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ